ษ 84% นะครับนะมันจะเป็น ร้านค้ากับพวก ซานต้าพวกคริสต์มาสอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะ นี่ครับ ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ โอเคนะครับผมนะก็ต้องขอกล่าวสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะวันนี้ผมอีกแล้วนะครับผมนะฉลาม X2 นะครับนะวันนี้ผมก็จะพาดู ร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมนะ ก็ไปที่ร้านค้าเลยนะครับ นี่ครับผมเป็นร้านค้าแห่งความมืดนะครับผมนะเปิดทาง เทศกาลลมหนาวนะครับวันนั้นลดสูงสุด 90% นะครับระยะเวลากิจกรรม 25 ธันวาคม 2564 ถึง 31 ธันวาคม 2564 นะครับผมนะกดเข้าไปเลย ก็คือผมสุ่มมาแล้วนะครับผมนะแต่คลิปที่ผมอัดมันตัดก่อนนะครับ ผมได้สิทธิพิเศษ 84% นะครับนะมันจะเป็น ร้านค้ากับพวก ซานต้าพวกคริสต์มาสอะไรประมาณนี้แหละนะครับผมนะ นี่ครับ ก็ได้มาประมาณนี้เลยนะครับ เป็นคูปองต่างๆเป็นชุดนะครับผมนะ นี่ครับเป็น กล่องโทเค็นอัพปืนด้วยนะครับ ผมนะบัตรเปลี่ยนชื่อจำกัดการซื้อ2ใบผมได้มา จาก450เพชรเหลือ72เพชร ถ้าได้เปลี่ยนเป็นของผู้ชายก็เปลี่ยน10เพชรนะครับ เราต้องซื้อ เราต้องใช้เพชรให้ครบ100เพชรแล้วก็มาซื้อเอาชุดผู้หญิงอีก239เพชรจากราคาเต็ม 1,499 เพชรนะครับผมนะ ก็มีประมาณนี้แหละนะครับ ส่วน อีกหนึ่งกิจกรรมหรือสองกิจกรรมนะครับผมนะ นะครับ กิจกรรมนี้นะครับผมนะเป็น25ธันวาล็อกอินรับตัวละครฟรี1ตัวนะครับผมนะ มันข้ามปีนะครับผมนะวันเดียวเท่านั้นนะครับผมก็จะเอาเป็นมันจะมีตัวละครเราเลือกหลายตัวเลยนะครับผมนะ มีพวกลอล่าอะไรก็มีนะครับ ผมนะ มีประมาณนี้เลย ส่วนผมจะเป็น ลิงแล้วกันนะครับผมนะ กดแล้วก็กดรับไปเลยนะครับ อ๋อคงครับผมนะโอเค ก็เป็นกิจกรรมตัวนี้ครับ โอ้โหมันถล่มโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับผมนะมันจะให้เรา เล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับหนึ่งเกมได้อาหารคู่หู3เกมได้ ชิ้นส่วนความทรงจำ5เกมได้เป็น กระทะนะครับถือได้ด้วยนะครับผมนะ ก็สวยอยู่แหละนะครับ ดูใหม่นี่นะครับเป็นลายไฟนะครับแล้วก็มีเกล็ดหิมะออกข้างๆนะครับ ส่วน ระยะเวลากิจกรรม 25 ธันวาคม 2564 ถึง 26 ธันวาคม 2564 นะครับผมนะ ก็อันนี้เป็นเขาดาวข้ามปีนะครับ รับฟรีไอเทมนะครับ ระยะเวลากิจกรรมนะครับ 29 ธันวาคม 2564 ถึง 4 มกราคม 2565 นะครับผมนะ ก็จะเป็นหน้ากากนะครับ อันนี้ก็ซ่อนหมวกด้วยนะครับผมนะ นี่ครับ ก็เท่อยู่แหละ แล้วก็เป็น ของรางวัลพิเศษ10 ชิ้น 10 ชิ้นเท่านั้นในลูกนะครับ มันจะให้เอาไปวางในหน้าล็อบบี้หรือเปล่า นะครับ ก็มีประมาณเท่านี้แหละนะครับผมนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ Goodbye.